อยู่หน้านาทงครับ อันนี้พันธุ์ ต้นมอน ต้นมอนปลูกไว้นะครับ เดี๋ยวมีเครื่องมือจะมาเอาออก แต่มื้อนี้บ่ได้มาเบิ่งมอนดอกครับ เอามาเบิ่งข้าวนะครับ ข้าวเหนียวแอวอ่อน ถอกแล้วครับ หลังจาก หว่านได้4 เดือน ครบ4 เดือนกับ 4-5 มื้อนะครับ กะ เฮามาอาทิตย์ที่แล้วนะครับ มาอาทิตย์ที่แล้วนั่น มันกำลังยายนะครับ คือ มีถอกแน่ บ่ถอก สัดส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่ามามื้อนี้ ถอกเรียบร้อยครับ ถอกเบิดละ โคบนะครับ ข้าวโคบ โคบคืออาการที่ ถอกแล้วนะครับ ก็สิมีหม่องบ่งามนี่นะครับ หม่องงามบ่ทันหมู่นี่ก็ ต่ำจักหน่อย เตี้ยจักหน่อย ถอกบางๆ แต่ว่า อย่างหนึ่งคือน้ำ ฝนตกตลอดครับบัดนี้ พอตกแล้วถอกแล้วน้ำล้นบัดนะครับ ข้าวก็ล้ม เพราะว่าข้าวมันสูงประมาณ เมตร 70 80 นะครับ แนวย้านก็ เกิดขึ้นอีหลีนะครับนี่ ล้มลงไป กะ เสียหายพอสมควรนะครับ นี่ น้ำหลายจังซี่เลยครับ นี่ ฝนตกติดต่อกัน 2-3 มื้อนะครับ เต็มเบิด ไฮ่ใดก็เต็มเบิด โอ้โห แถวนี้ก็จนล้มคือกัน นะครับ ตัวนี้เป็นข้าวเหนียวแอวอ่อนนะครับ ฮวง ดีหรือบ่ดีเนาะ ดำๆ นี่เนาะ เป็นฮวงดำๆ เป็นเม็ดดำ บ่แน่ใจว่า ดีหรือบ่ดี ข้าวตรงบ่ หรือลีบนะครับ เดี๋ยว ถ้าคือตอนนี้ ค่อนข้างลีบ ถ้าเป็นเม็ดเขียวๆ เม็ดเขียวๆ อ๋อ พอปานกันนะครับ อาจสิกำลัง เม็ดกำลังออกฮวงมานะครับ อาทิตย์แรก ก็อาจสิบ่ทันสมบูรณ์ แต่ว่าก็เริ่มมีเสียหายจากการล้มนะครับ ตอนนี้โคบนะครับ ถือว่าเกือบเบิดนะครับ ข้าวทั้งเบิด ถอกนะครับ โอเค เว้าย้อนกลับไป <laughs> อีกเทื่อหนึ่งนะครับ เว้าความเก่านี่ล่ะ ปีนี้ก็เฒ่าแม่ให้ลงทุนเฮ็ดนาเองนะครับ โทษที แม่ให้ลงทุนเฮ็ดนาเอง กะไถ ปั่น หว่านนะครับ ลงทุนเองเบิด จนมาฮอดช่วงใส่ปุ๋ย แม่เป็นผู้ใส่บาด <laughs> แม่เป็นผู้ใส่นะครับ ก็ใส่ไปหลายพอสมควร ก็สรุปว่าปีนี้ก็บ่ทันได้เฮ็ดนาเองนะครับ โอเค ก็เป็นส่วนของแม่นำนะครับ แม่มาใส่ปุ๋ย เพราะว่านาอื่นมันก็บ่ค่อยได้ผลนะครับ นาอื่นบ่ได้ผล พอหว่านมาทีแรก หว่านทีแรกก็ฝนมาเร่งๆ นะครับ มันน้ำหลายโพด สั่วสิใหญ่นะครับ มีนานี่ พอใหญ่มาแหน่จั่งมีน้ำนะครับ น้ำแบบล้นๆ จั่งซี้เลยนะครับ ข้ามทางไหลเอาเองเลย บ่ได้ปล่อยน้ำออกนะครับ ถ้าพออาจสิต้องมาปล่อยแหละครับบาดนี้ เพราะว่าพอข้าวถอกเต็มที่แล้วก็ปล่อยออกครับบาดนี้ นี่ โอ้ มันไหลเองมันเลย ข้ามมั่งสิเลยนะครับ แสดงว่าตกเร่งหลายมื้อนะครับ จากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ จากเสาร์ที่แล้วนั่นกะสิตกอีกอยู่ จากเสาร์พุ้นฮอดเสาร์พี้ก็สิตกอีก 4-5 มื้อนะครับ ประมาณนั้นเลย น้ำก็เลยล้น นี่ โอ้ย ไฮ่นี่บ่ทันอันนี้ครับ นี่ บ่ทันถอกดีปานใด มันบ่ทันสมบูรณ์นะครับ ใต้ฮ่มหว้ายาวมันก็ล้มนะครับ เฮาสิไปฮอดพุ้นบ่ ฮอดหัวนาบ่ ก็บ่ดีกว่านะครับ ก็เบิ่งอยู่ประมาณนี้ เบิ่งฮังแตน โอ้ย ฮังแตน ยังหลายอยู่ครับ เฮาบ่ผ่านดีกว่านะครับ เคยถืกตอดแล้วนะครับ เฮาบ่ผ่านดีกว่า ตัวนี้ประมาณเคิ่งๆ นะครับ ประมาณเคิ่งๆ ออกจากฮังแตนก่อน อ๋อ ทางเทิงนี่ยังนะครับ บ่ทันเคิ่งปานใด 30-40% นะครับ ที่ถอก พวกสมบูรณ์ทางล่างพุ้นก็ถอกก่อนนะครับ เริ่มจากแถวนี้ไปนี่ ประมาณสี่ห้าแถวนี่นะครับ ที่ถอกแล้ว สิมีเม็ดขาวๆ นี่ บ่สมบูรณ์จนหลุดไปแนวนี่ก็มีครับ เม็ดขาวแล้วก็ร่วงไป แต่ว่าตัวข้าวเจ้านั่นบานเม็ดดำบ่กลม ปัญหาของนานี่นะครับ ต้องแก้ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็มีแจนี่น้อยหนึ่ง ที่บ่ทันได้ถอก กบหรือปลา พู้น ไปพู้นละ น่าสิกบนะครับ โอเค ถอกเต็มที่ก็ประมาณสี่ห้าร่องนะครับ เป็นฝั่งนี้เป็นข้าวเหนียวแอวอ่อนเบิดนะครับ ข้าวเหนียวแอวอ่อนเบิด ข้ามตรงคันที่เฮาย่างมานี่นะครับ ตรงตัดมานี่ ทางลุ่มไปก็เป็นข้าวเจ้านะครับ ข้าวเจ้าก็เริ่มถอกแน่นะครับ ถอกส่ำ ก็ถอกส่ำเฮามาอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ย้ายหลักคือกัน ข้าวเจ้าเริ่มถอกนะครับ แต่ว่าข้าวเหนียวถอกโคบแล้วนะครับ แดดบ่าย 2 นะครับ มื้อนี้ไปธุระนะครับ ไปเยี่ยมพี่น้องมา แดดกำลังฮ้อนๆ เลย คันสิซักผ้านี่ แต่ว่าคันซักผ้านี่ฝนตกโลดนะครับ มื้อเช้านี่ได้ละถังหนึ่งนะ นี่นะครับ คันนี้ จากหม่องจอดรถไปฮอดทางหลังพุ้น หลักทางหลังพุ้นนะครับ เป็นหม่องแบ่งข้าวเจ้าข้าวเหนียวนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งข้าวเจ้าบาด ข้าวเจ้านี่หว่านปุ๋ยไปประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ เขียวละ เขียวพืดละนะครับ เพราะว่าอาทิตย์ก่อนนี่ยังอมเหลืองนะครับ พอมาอาทิตย์นี้เขียวปืดเลย เขียวแฮง เขียวแบบ 90% นะครับข้าวเจ้า มัน เฮาย่างเข้ามาวังหันมัน มีเริ่มออกฮวงแน่นะครับ แต่ว่าแถวนี้บ่ทันมีอันนี้นี่ เริ่มมีอยู่นำขอบนะครับใต้ฮ่มไม้จังซี่ นี่ ก็เพิ่งแทงขึ้นมานะครับเพิ่งถอกขึ้นมา นี่ เริ่มเห็นแน่ นะครับฝั่งซ้ายมือเฮานี่มันก็สิสมบูรณ์แน่ ฝั่งขวาก็บ่งามนะครับ เอาน้ำบ่ได้นะครับน้ำบ่อยู่ น้ำทางนี้ออกไสออกไฮ่นา โอ้ยเต็มไฮ่นาเต็มคักนะครับพุ่น ขึ้นมาฮอดพี้ เรียกว่าเต็มความจุอีหลี <laughs> โอ้ ท่อรถคือดังแท้เนาะ อ่ะน้ำ ไฮ่บ่เคยมีก็มีครับนี่ ไหลบ่ทันหรือจั่งใดล่ะนี่ นะครับไฮ่บ่เคยมีก็มีเริ่มถอกคือกัน แต่ว่าก็บ่สมบูรณ์ครับเพิ่นสู้หญ้าบ่ได้แต่ว่าเขียวบัดนี้ เป็นตาเบิ่งอยู่เขียว นะครับเขียวขึ้น พอ2อาทิตย์นะครับจังเขียว อาทิตย์แรกเขียวอมเหลืองอยู่ แต่ว่าถ้าแม่ว่านะครับไฮ่สุดท้าย ติดฮ่องพุ่นนะครับติดต้นยูคาพุ่นอัน มันถอกว่าซั่น แม่นเพิ่นสิถอกก่อนหมู่อีหลีบ่พุ่นอุ้ยอีหลี แต่ว่าไกลไปนิดนึงนะครับ ย่างไปดีบ่ เฮ้ยคือแดดแท้ล่ะ เอ้ย ตามสายตานี่ ถอกประมาณ 30-40% นะครับ บ่ได้ เดี๋ยวสิได้เข้าไปรับลูกนะครับก็ มื้อนี้บ่ได้พาลงไปเบิ่งนะครับ มันสิเห็น แนมระยะไกลนะครับใกล้ๆยูคานั่นเห็นมันถอกแล้วนะครับ 40-50% นะครับ อ่ะขออภัยที่บ่ได้พาลงไปเบิ่ง ข้าวถอกนะครับข้าวเจ้าถอก อ่ะโอเค ขอบคุณที่รับชมมาฮอดหม่องนี้นะครับ ทีมงานถ้าไป รับลูกสาวอยู่ในเมืองนะครับ คือไปธุระต่างอำเภอนะครับ ไปเยี่ยมญาติต่างอำเภอแล้วก็ตีโค้งมาเพื่อมาเบิ่งข้าวนะครับ แล้วก็ถอกอีหลี ก็เป็นตาเบิ่งอยู่ แต่ว่าให้สุดท้ายก็เป็นตาไปเบิ่งคือกันนะครับ ระยะประมาณ 100 เมตรนี่ล่ะ แต่ว่าเมื่อย แล้วก็ต้องไปรับลูกอีกนะครับ ขอโทษขออภัยที่บ่ได้พาลงไปเบิ่งนะครับ ข้าวหลังจากใส่ปุ๋ยไปประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ขอบคุณที่รับชมมาฮอดหม่องนี้นะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็รบกวนกดติดตามนะครับ ให้ช่องรถไถสายหวานนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกี้ชี้เป้านะครับ ผู้เฮ็ดอยู่นี่นะครับ สำหรับยอดตอนนี้ก็ 10,000 เอ้ย 10,000 พันวะ 1,760 นะครับ ประมาณนี้นะครับ อยู่หลักประมาณนี้ละ พอดีช่วงนี้บ่มีวิดีโอยาวมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็พยายามอยู่นะครับ มันก็สิได้แต่ช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ถ้าฮอด 2,000 มื้อใดก็สิฉลองนะครับ <laughs> 2,000 ผู้ติดตาม ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้เคยฉลอง 500 นะครับ ช่วงหนึ่ง <laughs> 500 พันบ่ได้ฉลองนะครับ 1,500 บ่ได้ฉลอง เอาเป็น 2,000 นะครับ 2,000 ซับสไครเบอร์สิฉลองนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมฮอดหม่องนี้ครับ กะผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามกะซอยกดนี่นะครับ ให้ครบ 2,000 ไวๆ นะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวกี้ชี้เป้านะครับ ผู้เฮ็ดช่องรถไถสายหวานขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ